วันนี้เอาป๊อปไม่ว่างให้รักยมมาช่วย เล่าเรื่องผี ในกรุงเทพมหานครแห่งนี้ยังมีเรื่องราวมากมายที่หลายคนไม่รู้แอบซ่อนเอาไว้ อย่างเช่นเรื่องราวที่เรานำมาฝากในวันนี้กับ 10 สถานที่ผีดุในกรุงเทพมหานคร บอกได้คำเดียวว่าใครใจไม่ถึงอย่าได้ย่างกรายเข้าไปแถวนั้นเด็ดขาด มิฉะนั้นคุณอาจกลายเป็นคนเห็นผีได้แบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้นะ ขอขอบคุณเว็บพันทิป สมาชิกหมายเลข 1170092 ใจไม่ถึงอย่าดู 10 สถานที่ผีดุในกรุงเทพมหานคร เรามาเริ่มอันดับที่ 10 กันก่อนเลยครับ ที่นี้เป็นสถานที่ที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคย หรืออาจจะเคยผ่านไปแต่ไม่ได้แวะยังไง ถ้า 10 สถานที่นี้ใครอยู่ใกล้หรือยังไงก็ลองพิสูจน์ดูกันได้นะครับ รักยมฝากไว้ให้เป็นสถานที่สำหรับคนที่อยากจะพิสูจน์ว่าผีมีจริงหรือไม่หรืออย่างไร อันดับที่ 10 ในซอยวัชรพล เป็นบ้านทรงยุโรปหลังใหญ่ซึ่งยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จถูกทิ้งร้างค้างคาอยู่ในสภาพเดิม เวลากลางคืนดูน่ากลัวชวนขนลุกยิ่ง และว่ากันว่ามีคนพบเห็นวิญญาณของชายหญิงและเด็ก ปรากฏวูบวาบบ่อยๆ สาเหตุที่บ้านหรูหลังใหญ่กลายเป็นบ้านร้างเนื่องจากเจ้าของบ้านหลังนี้พาครอบครัวขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัด และประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหมดทุกคน อันดับที่ 9 โรงงานร้างอยู่ในอุตสาหกรรมบางปู ฝั่งเดียวกับเมืองโบราณ สถานที่อยู่สุดซอย 2 เมื่อก่อนนี้เป็นโรงงานทำรองเท้า ขณะที่กิจการกำลังดำเนินงานไปด้วยดี ได้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงคือเครื่องปั๊มลมเกิดระเบิดคนงานหลายคนเสียชีวิตสยอง นับตั้งแต่นั้นคนงานที่ทำงานอยู่ ถูกผีหลอกวิญญาณหลอนจนต้องทยอยลาออกไปเรื่อยๆจนหมดกิจการประสบความวินาศ เจ้าของโรงงานยิงตัวตายในห้องทำงานชั้นบนของโรงงาน และกลายเป็นสถานที่รกร้างเรื่อยมา เล่าลือกันว่าผีดุมากปัจจุบันนี้ยังมีเศษรองเท้ากระจายเกลื่อนและปั๊มลมมรณะก็ยังอยู่ อันดับที่ 8 วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรี วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเป็นวัดเก่าแก่โบราณสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลางเคยขุดพบกำแพงเมืองรอบอุโบสถอายุ 300 ปีด้านหลังอุโบสถมีคุ้มเก่าแก่ชำรุดทรุดโทรมว่ากันว่าเจ้าของสถานที่ คือพระนางอุสาวดีเทวีชาวบ้านระแวกนั้นเรียกว่า แม่ และเจ้าแม่ เวลากลางคืนหากไปที่บริเวณคุ้มจะมีบรรยากาศวังเวงน่ากลัวมาก ผู้ใดไปแสดงกิริยาวาจาจ้วงจับหยาบคาย ไม่เคารพผู้เป็นเจ้าของสถานที่ มักจะพบกับเหตุการณ์แปลกๆน่าขนหัวลุก อันดับที่ 7 ในซอยมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตถนนพัฒนาการ ในซอยมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตถนนพัฒนาการเป็นโรงงานร้างเมื่อก่อนนี้เป็นโรงงานทำปากกา และเป็นโรงกลึงขนาดใหญ่ตั้งอยู่ในพื้นที่ 80 ไร่เหตุที่กลายเป็นโรงงานร้างชำรุดทรุดโทรมมีวัชพืชขึ้นปกคลุมรกครึ้มเช่นทุกวันนี้ ว่ากันว่าเจ้าที่เจ้าทางแรงระหว่างที่ดำเนินงานอยู่มีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหลายคน ผู้ลงทุนขาดทุนย่อยยับจนต้องเลิกกิจการ หากเดินเข้าไปในอาณาเขตโรงงานร้าง จะสัมผัสบรรยากาศเย็นเยือกผิดปกติ และเล่าลือกันว่าหากไปเคาะแท้งน้ำซึ่งตั้งอยู่3ใบ3ครั้งจะปรากฏเจ้าที่เจ้าทางออกมาให้เห็นทันที อันดับที่ 6 รังสิตคลอง 13 จากถนนใหญ่เข้าไปประมาณ 2 กิโลเมตร มีบ้านพักถูกไฟไหม้เกือบหมดทั้งหลัง แต่ยังเหลือซากที่เป็นบ้านอยู่ส่วนหนึ่ง ข้อมูลบางกระแสเล่าว่ามีผู้หญิงตายในกองไฟบ้านหลังนี้อยู่ในสวนมะขามหวาน แต่ถูกทิ้งให้รกร้างคนในละแวกใกล้เคียงต่างยืนยันกันว่าตอนกลางคืน จะได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องโหยหวน มาจากบ้านบ่อยๆ พร้อมกันนั้นเคยมีคนเห็นผีผู้หญิงในบริเวณซากบ้านด้วย อันดับที่ 5 ในซอยรอดอนันต์ถนนสุขาภิบาล 1 เป็นบ้านร้างทรงไทยอยู่ริมบึงห่างไกลจากบ้านอื่นๆ ในละแวกนั้นบริเวณบ้านรกครึ้มด้วยต้นไม้ คุณยายเจ้าของบ้านเสียชีวิตที่บ้านหลังนี้และน่าเชื่อว่า วิญญาณของคุณยายไม่ยอมไปผุดไปเกิด แต่ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านจนกระทั่งลูกหลานไม่กล้าอยู่ต่างแยกย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดปล่อยบ้านทิ้งร้างชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา และที่บ้านหลังนี้เล่าลือกันว่าผีดุนัก คนอยู่ละแวกใกล้เคียงเคยเห็นผีคุณยายมายืนชี้นิ้วอยู่ที่หน้าบ้าน เมื่อมีเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ในบริเวณหน้าบ้านเคยมีคนใจกล้าเข้าไปในบ้านได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ๆขู่ตะคอกจนต้องเผ่นออกมาแทบไม่ทัน อันดับที่ 4 ในซอยสายหยุดอู่รถเมล์เก่า ที่นี่เป็นสุสานรถเมล์หรือรถโดยสารประจำทางที่ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจนใช้การไม่ได้ซากรถเมล์แต่ละคันมีประวัติคนตายโหงคารถ ในสภาพสยดสยองมาแล้วและเป็นที่เล่าลือกันว่า อยู่ดีๆไฟในรถกลับเปิดสว่างขึ้นมาเอง หรือมีคนมายืนโบกรถหน้าอู่แท็กซี่จะเข้าไปจอดรับก็หายไปบางครั้งมีคนวิ่งตัดหน้า และหายไปดื้อๆ อันดับที่ 3 วัดมหาบุตรพระโขนงที่วัดมหาบุตร ในวัดแห่งนี้ยังมีศาลย่านาคตั้งอยู่ สืบเนื่องมาจากตำนานรักของแม่นาคพระโขนง ที่รู้กันแพร่หลายเล่ากันว่าเมื่อผีแม่นาคอาละวาดหลอกหลอนจนชาวบ้านหาปกติสุขมิได้เจ้าประคุณสมเด็จโต วัดระฆัง ได้มานำวิญญาณแม่นาคไปพร้อมกับกระดูกกระโหลกหน้าผากแล้วอบรมสั่งสอนให้รักษาศีลปฏิบัติธรรมในว่าแม่นาคเลื่อนภพเป็นเทพแล้ว หากยังมีผีวนเวียนที่วัดมหาบุตร คงมิใช่วิญญาณแม่นาคอย่างแน่นอน อันดับที่ 2 ในซอยรามคำแหง 32 ลึกเข้าไปในซอยรามคำแหง 32 จะพบบ้านทรงสเปนหลังหนึ่งรูปทรงสวยสง่าน่าอยู่ แต่บ้านนี้ไม่มีใครอยู่อาศัยนานกว่า 20 ปีแล้วปล่อยให้ทิ้งร้างเก่าทรุดโทรมอย่างน่าใจหาย ประวัติของบ้านมีว่าเจ้าของบ้านเป็นชาวต่างชาติ วันหนึ่งเจ้าของบ้านขับรถออกไปทำงานตามปกติ ที่บ้านมีสาวใช้อยู่เพียงคนเดียว คนร้ายไม่ทราบจำนวนซึ่งคงมาแอบสังเกตการณ์นานพอสมควรได้ฉวยโอกาสเข้าปล้น และฆ่าสาวใช้ตายคาที่นับตั้งแต่นั้นมักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องให้ช่วยดังโหยหวนน่าสยดสยองและยังเห็นผู้หญิง เข้าใจว่าเป็นสาวใช้ที่ถูกฆ่าตาย เดินวนเวียนวูบวาบอยู่ในบ้านเจ้าของบ้านทนอยู่ไม่ไหวต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น เล่ากันว่าหลังจากนั้นมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องให้ช่วย ดังมาจากบ้านร้างบ่อยๆ และมีคนเห็นผู้หญิงลึกลับยืนอยู่หน้าบ้านเป็นประจำเมื่อเข้าไปใกล้ก็หายไป อันดับ 1 ผับสยองซานติก้าเอกมัย ได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขึ้นที่ซานติกาผับแห่งนี้ ได้มีผู้เสียชีวิตถึง 63 ศพ และได้มีคนค้นพบว่าที่ดินพื้นนี้แต่ก่อนเป็นบ้านเก่าที่เคยมีคดีฆาตกรรมมาก่อน ถือได้ว่าเป็นที่ดินอาถรรพ์และยังเล่าว่ากลางคืนยังมีคนได้ยินเสียงร้องโหยหวน และยังมีเสียงขององค์การทรมานเจ็บปวด จบกันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับ 10 สถานที่ที่น่ากลัวรักยมยังไงก็ฝากช่วยกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้กับอาป๊อปเล่าเรื่องผีด้วยนะครับรักยมฝากด้วยอาป๊อปเล่าเรื่องผี